สวัสดีค่ะ ตามความเชื่อของคนจีนเนี่ยบ้านถือเป็นศูนย์กลางชีวิตที่สําคัญมากๆเลยนะคะครับผมแล้วเรื่องของฮวงจุ้ยหรือฟงชุยเนี่ยก็เป็นศาสตร์ที่แบบว่าใช้เลือกบ้านจัดบ้านเพื่อเสริมทั้งโชคลาภความสุขความเจริญรุ่งเรืองต่างๆนานาใช่เลยครับวันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องนี้ค่ะมาลองดูหลักคิดสําคัญๆจากข้อมูลที่เราได้มาว่าเอ๊ะคนจีนเขามองเรื่องการเลือกบ้านยังไงมีเหตุผลอะไรเบื้องหลังกันบ้างครับน่าสนใจมากครับ เริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะคะที่สําคัญมากๆเลยก็คือทําเลที่ตั้งค่ะครับทําเลนี่ถือเป็นพื้นฐานเลยนะคือหลักการง่ายๆแต่สําคัญมากก็คือบ้านควรจะอยู่ในที่ที่ด้านหน้ามีน้ําแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีภูเขาหรือว่าเป็นที่สูงสูงหน่อยอ๋อน้ําหน้าเขาหลังใช่ครับน้ําก็เหมือนสัญ,ญลักษณ์ของความมั่งคั่งโชคลาบส่วนภูเขาก็คือความมั่นคง การสนับสนุนที่ดีอะไรแบบนี้นครับแล้วก็ยังช่วยเรื่องการไหลเวียนของพลังงานที่ดีหรือที่เรียกว,ว่าชี่ด้วยน่าสนใจจังค่ะมีน้ํามีภูเขาคอยหนุนแล้วมีทําเลแบบไหนที่เราควรจะเลี่ยงเป็นพิเศษไหมคะโรงพยาบาลหรือว่าที่รกร้างต่างๆทําไมล่ะคะเพราะเชื่อว่าพลังงานพวกนี้มันจะนิ่งๆหรือบางทีก็เป็นพลังงานที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะไปรบกวนพลังงานดีหรือชี่ของบ้านได้ครับ คือพลังงานชี่ที่ดีเนี่ยมันควรจะสดใสไหลเวียนสะดวกนะครับเข้าใจแล้วค่ะนอกจากทำเลแล้วเนี่ยการหันหน้าของตัวบ้านหรือว่าทิศท,ทางอันนี้ก็คงสำคัญเหมือนกันใช่ไหมคะสำคัญมากครับทิศท,ที่นิยมกันมากๆเลยก็คือทิศใต้หรือไม่ก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้เพราะอะไรคะเพราะเป็นทิศท,ที่รับแดดเช้าแดดอุ่นๆนะครับทำให้บ้านสว่างไม่อับชื้นแล้วก็ยังรับลมธรรมชาติได้ดีด้วย ส่งผลให้พลังงานชี่ไหลเวียนสะดวกคนอยู่ก็รู้สึกกระปรีก้กระเปร่าแล้วก็ส่งเสริมความเจริญก้าวหน้าด้วยครับอ๋อ oh. งั้นแสดงว่าทิศตะวันตกที่รับแดดบ่ายเต็มๆเ,เลยเนี่ยก็คงจะไม่ค่อยแนะนําเท่าไหร่ร้อนจัดทําให้บ้านร้อนอบอ้าวอยู่ไม่สบายและก็ในทางความเชื่อเนี่ยก็ถือว่าเป็นทิศที่พลังงานเริ่มออโรยราอาจจะไม่ส่งเสริมความรุ่งเรืองเท่าทิศใต้นะครับพอพูดถึงหน้าบ้าน มีเรื่องที่ได้ยินบ่อยๆค่ะเรื่องถนนหรือทางที่มันพุ่งตรงมาหาบ้านเลยที่เขาเรียกว่าทางดิ่งหรือทางสามแพร่งอันนี้ต้องระวังยังไงบ้างคะอ๋อครับลักษณะทางดิ่งคือถนนพุ่งเข้าประตูบ้านตรงๆเลยเนี่ยอันนี้ถือเป็นสายชี่หรือพลังงานพิฆาตที่ค่อนขั้นแรงโหพลังงานพิฆาตครับเชื่อว่าจะส่งผลไม่ดีกับคนในบ้านอาจจะทําให้ไม่สงบสุขหรือเจอเรื่องไม่คาดฝันได้ บ้านหัวมุมถนนก็คล้ายๆกันต้องดูว่ารถวิ่งพุ่งเข้าหาตัวบ้านหรือเปล่าถ้าใช่ก็ไม่ดีเหมือนกันครับฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะเนี่ยแล้วพอเข้ามาในตัวบ้านบ้างล่ะคะเรื่องประตูหลักประตูหน้าบ้านนี่สําคัญมากเลยใช่ไหมคะในแง่การรับพลังงานสําคัญมากๆครับประตูหน้าบ้านนี่เปรียบเหมือนปากเลยที่รับพลังงานชี้เข้ามาในบ้านหลักการสําคัญข้อหนึ่งเลยคือประตูหน้าเนี่ย ไม่ควรจะเปิดมาแล้วเจอประตูหลังหรือหน้าต่างบานใหญ่ด้านหลังตรงกันพอดีเป๊ะอ,อ๋อทำไมคะเพราะว่ามันจะทําให้พลังงานชี่ดีๆที่เข้ามาเนี่ยไหลออกไปทันทีเลยไม่มีการกักเก็บสะสมพลังงานไว้ในบ้านเหมือนเงออินทองเข้ามาแล้วก็ไหลออกไปหมดเก็บไม่อยู่นะครับอ๋อค่ะค่ะเหมือนลมพัดผ่านทะลุไปเลยใช่ครับประมาณนั้นเลยแล้วถ้าเปิดประตูหน้ามาเจอล่ะบันไดขึ้นลงแหละครับ หรือว่าเจอประตูลิฟต์เลยอันนั้นก็ไม่ค่อยแนะนําเหมือนกันครับมีความเชื่อว่าพลังงานดีๆมันจะไหลออกไปเร็วหรือถูกดึงลงทําให้เก็บเงินเก็บทองไม่อยู่นะครับเข้าใจแล้วคะ่ะคราวนี้ลองมาดูการจัดวางข้างในบ้านกันบ้างมีจุดไหนที่ต้องให้ความสําคัญเป็นพิเศษไหมคะครับผมภายในบ้านเนี่ยอย่างห้องนอนก็ควรจะอยู่ในตําแหน่งที่สงบสงบหน่อยไม่คลุกพลานแล้วก็ไม่ควรอยู่เหนือห้องครัวหรือห้องน้ําเพราะอะไรคะครัวกับห้องน้ํา ครัวมันมีความร้อนจากเตาไฟส่วนห้องน้ํามันมีความชื้นสะสมพลังงานพวกนี้อาจจะรบกวนการพักผลได้ส่วนเตียงนอนเองก็ไม่ควรวางตรงกับประตูห้องพอดีมันจะทําให้รู้สึกไม่ปลอดภัยนอนไม่เต็มอิ่มส่งผลต่อสุขภาพได้ครับแล้วห้องครัวล่ะคะที่เกี่ยวกับปากท้องความอุดมสมบูรณ์ครับห้องครัวก็สําคัญควรจะอยู่ในตําแหน่งที่เหมาะสมปกติก็จะอยู่ส่วนหลังๆของบ้านหน่อย จุดที่ต้องระวังมากๆเลยก็คือการวางเตาไฟซึ่งเป็นาธาตุไฟเนี่ยไม่ควรจะอยู่ตรงข้ามหรือว่าติดกันกับอ่างล้างจานหรือตู้เย็นซึ่งเป็นาธาตุน้ําอ๋อไฟกับน้ําใช่ครับตามหลักเบญจาธาตุแล้วไฟกับน้ํานี่เป็นาธาตุที่ขัดแย้งกันโดยตรงเลยการวางไว้ใกล้กันหรือตรงข้ามกันอาจจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ความสมัคคีของคนในบ้านได้ครับค่ะนอกเหนือจากเรื่องในตัวบ้านแล้วสภาพบ้าน,น้นอมรอบๆบ้านก็ต้องดูด้วยใช่ไหมคะแน่นอนครับ ตามหลักแล้วด้านหลังบ้านควรจะมีอะไรที่ให้ความรู้สึกมั่นคงอาจจะเป็นเนินสูงๆหน่อยหรือมีตึกที่สูงกว่าหรือเป็นกลุ่มต้นไม้ใหญ่ๆก็ได้ครับเสมือนเป็นเต่าดำคอยคำจุนสนับสนุนเราเต่าดำแล้วด้านหน้าล่ะคะส่วนด้านหน้าก็ควรจะเป็นที่โลง่งโปร่งๆหน่อยหรือถ้ามีแหล่งน้ำธรรมชาติเช่นบอ่อน้ำสระน้ำอันนี้จะยิ่งดีเลยครับเสมือนเป็นหงแดงที่ช่วยเปิดรับโชคลาภโอกาสดีๆให้เข้ามาหาเรา สุดท้ายเลยค่ะรูปทรงของตัวบ้านเองล่ะคะมีผลด้วยไหมมีผลครับรูปทรงที่ดีที่สุดเลยคือสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าเพราะมันสื่อถึงความสมดุลความสมบูรณ์แล้วก็ความมั่นคงแข็งแรงแล้วทรงที่ไม่ดีล่ะคะ่ะก็ควรจะเลี่ยงบ้านที่รูปทรงแป,กแปลกๆว้าววแหว่งแหวงหรือมีมุมที่ไม่สมส่วนนะครับเพราะเชื่อว,ว่าส่วนที่มันขาดหายไปอาจจะส่งผลกระทบ กับสมาชิกในบ้านหรือเรื่องราวที่เกี่ยวกับทิศนั้นๆได้โหวันนี้เราได้คุยกันหลายประเด็นสำคัญเลยนะคะตั้งแต่เรื่องทำเลทิศทางประตูการจัดวางภายในรูปทรงบ้านแล้วก็สภาพบ้านหลอมรบรอบด้วยซึ่งมันสะท้อนวิธีคิดของคนจีนในการเลือกบ้านจร,จริงๆใช่ครับจะเห็นว่าหวงจุ้ยเนี่ยมันเป็นการผสมผสานที่น่าสนใจมากนะครับระหว่างการสังเกตธรรมชาติหลักภูมิศาสตร์แล้ก็ความเชื่อต่างๆ เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมความสมดุลความสงบสุขแล้วก็ความมั่งคั่งให้กับคนอยู่หัวใจสำคัญก็คือการพยายามเลี่ยงสิ่งที่เชื่อว่าเป็นพลังงานไม่ดีอย่างทำเลใกล้สุตรสารหรือทางที่พุ่งชนบ้านใช่ไหมคะแล้วก็เสริมปัจจัยที่นำพลังงานดีๆเข้ามาอย่างเช่นมีน้ำหน้าบ้านมีภูเขาหรือที่สูงๆด้านหลังหรือหันบ้านไปในทิศที่ดีรับแสงรับลมถูกต้องครับ และที่สําคัญไม่แพ้กันเลยก็คือเรื่องการไหลเวียนของพลังงานชี่ภายในบ้านนี่แหละครับการจัดวางประตูหน้าประตูหลังให้เหมาะสมการแยกท่าที่ขัดกันอย่างไฟกับน้าในครัวทั้งหมดนี้ก็เพื่อสร้างสมดุลให้พลังงานที่ดีมันหมุนเวียนแล้วก็คงอยู่ในบ้านเราได้ถึงแม้ว่าหลักการพวกนี้จะมีรากฐานมาจากความเชื่อโบราณนะครับแต่ลองคิดตามดูเล่นๆก็ได้ครับว่าแนวคิดเรื่องความสมดุลการไหลเวียนของพลังงานที่ดี แล้วก็ความกลมกลืนกับธรรมชาติซึ่งเป็นแก่นของฮวงจุ้ยเนี่ยมันยังคงมีความหมายหรือว่าเราจะเอามาปรับใช้กับการเลือกบ้านหรือออกแบบบ้านในยุคปัจจุบันของเราได้ยังไงบ้างอืมก็น่าคิดนะคะกับแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้คำทำตำราเป๊ะๆทุกอย่างแต่การคำนึงถึงความสมดุลความสบายในการอยู่อาศัยความกลมกลืนกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวก็น่าจะเป็นมุมมองที่เอาไปปรับใช้ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจให้เรากลับไปคบคิดกันต่อได้ครับผม